คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุเทพเทพนิมิตจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
อยู่สี่คำนะ ทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรค แต่อริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ อริยสัจสี่ที่พุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระยสะ และก็ใครต่อหลายคนอีกมากมายนั้น อริยสัจสี่ที่พระเจ้าทรงแสดงนั้นคือหนึ่งทุกขะอริยสัจจะ สองทุกขะสมุทัย อริยสัจจะ สามทุกขะนิโรธ อริยสัจจะและสี่ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริย สัจจะ ดังอริยสัจสี่ ในนวโกวาท กับอริยสัจสี่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสุตตะ เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราควรเรียนอริยสัจจะ ทั้งสองอย่าง เดี๋ยวจะว่าเราไปต่อต้านอริยสัจจะแนวโอวาทเขา เรียนมันทั้งสองอย่างเลย เรียนทุกสมุทัยนิโรธมรรคกันมาแล้วเนี่ยที่นั่งเนี่ย หรือใครจะไม่ได้เรียนก็แล้วแต่เถอะ แต่อริยสัจจะนี่เป็นธรรมะที่พุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นธรรมะที่พุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างไร ก็แสดงแก่ ปัญจวัคคีย์อย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมะ ด้วยอะไรอย่างไรต้องเรียน ธรรมจักรกับวัตนสุตตะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจ วัคคีย์ พระพุทธเจ้าจะไม่ปิดบังธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกความตรัสรู้แก่ปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรก ในวันขึ้น15 ค่ำ เพ็ญเดือน 6ธรรมะที่พระเจ้าบอกแก่ปัญจวัคคีย์นั้นชื่อว่า ธรรมจักรกับวัตนสุตตะ ความที่พระพุทธเจ้าเปิดเผยการตรัสรู้แก่ ปัญจวัคคีย์ก็คือ ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังญาณทัสนังณสุวิสุทธังอโหสิ กับอีกตอนหนึ่ง ก็คือสุวิสุทธังอโหสิไม่มีนะ ความมีสองตอน ตอนแรกมีความแปลความว่า ดูก่อนปัญจวัคคีย์ การใดที่ความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ อันมีสามรอบอาการ12ยังไม่บริสุทธิ์หมดจด เราจะไม่ประกาศว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อเมื่อความรู้แจ้งในอริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการ12บริสุทธิ์หมดจดดีแล้ว เราจึงประกาศได้ว่าเราคือผู้บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เราจึงประกาศได้ว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นการตรัสรู้เป็นพุทธเจ้านั้นต้องตรัสรู้ด้วยอริยสัจจะสี่อันมีสามรอบ อาการ12ท่านอยากจะรู้การตรัสรู้ของพุทธเจ้า ด้วยอริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการ12นั้นอย่างไรจึงต้องเรียนอริยสัจสี่ในธรรมจักรวัตนสูตรที่พระเจ้าทรงแสดง เมื่อเรียนตรงนี้แล้ว เราก็จะไปค้าน ไปค้านคำแปลที่ว่า สัมมาสัมพุทโธ ที่แปลว่าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง การแปลว่าสัมมาสัมพุทโธแปลว่าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั้น เป็นการแปลตามในแห่งพยัญชนะ ไม่ใช่แปลตามในแห่งอรรถะ แปลตามในแห่งอรรถะต้องยึดธรรมจักรกับวัตนสุตตะ ที่พุทธเจ้าตรัส ว่าญาณทัสนัง ความรู้แจ้งอริยสัจสี่อันมีสามรอบ ถ้าไม่บริสุทธิ์หมดจด ก็จะไม่ประกาศว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อเมื่อความรู้แจ้งอริยสัจสี่ บริสุทธิ์หมดจด เราจึงประกาศได้ว่าเราคือตถาคตผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ แสดงพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ไม่ใช่ตรัสรู้ชอบ และอริยสัจสี่ต้องตรัสรู้ถึงสี่ครั้ง ตรัสรู้ถึงสี่ครั้งนะครั้งแรกเป็นโสดาครั้งที่สองเป็นสกิทาคาครั้งที่สามเป็นอนาคาครั้งที่สี่เป็นอรหัง ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เองเรียกว่าอรหังไม่ใช่อรหันต์ แต่ปัญจวัคคีย์ตรัสรู้อริยสัจสี่โดยอาศัยคำสอนของพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ นี่ต่างกันตรงนี้ระหว่างอรหังกับอรหันต์ เนี่ยถ้าเราเรียนธรรมะโดย เอาเหตุผลเป็นตัวตั้ง แล้วเอาพยัญชนะที่พุทธเจ้าทรงแสดง มาเป็นตัวประกอบ เราก็จะรู้ได้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหังเพราะตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง ส่วนสาวกเป็นพระอรหันต์เพราะตรัสรู้อริยสัจสี่ได้โดยอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ก็ต้องบอกกันซะให้เข้าใจก่อนที่จะได้เรียนอริยสัจสี่ อริยะ คือประเสริฐ สัจจะคือความจริง ความจริงที่ประเสริฐนะมีสี่ประการ นั่นคือทุกข์ ได้แก่ขันธ์ห้า เพราะขันธ์ห้าประเสริฐ หรือจะบอกว่าทุกข์นั่นคือความประเสริฐ และก็มีจริงจึงชื่อว่าทุกขะอริยสัจจะ นี่เราต้องเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้ากันตั้งแต่ คำแรก ประโยคแรก ถ้าคำแรกก็ไม่รู้ประโยคแรกก็ไม่รู้ มันก็จะเอาความไม่รู้ รวมไปเรื่อยๆแล้วก็จบลงด้วยความไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่คำแรก รู้ตั้งแต่ประโยคแรก เราก็จะสามารถเข้าใจ จบลงด้วยความรู้และก็ความเข้าใจ นะ ฉะนั้นเราจะต้องเรียนเรื่องอริยสัจจะกันซะก่อน จนกว่าจะครบ สัจจะทั้งสี่ คือทุกขอริยสัจจะสมุทัยอริยสัจจะนิโรธอริยสัจจะและก็นิโรทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะ ไหวไหม เรียนให้ครบสี่สัจจะแล้วค่อยกลับ เอาไหมครับ ผมไม่เชื่อหรอกเอา วันพรุ่งนี้ปฏิบัติทั้งวันนะฮะ ทั้งวัน แล้วก็6 โมงเย็นมาทำวัดสวดมนต์ต่อวันรุ่งขึ้นต้องกลับกันแล้ว ผลปรากฏว่ายังไม่สว่างเลยพับ ผ้าเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ท่านในพ้นหัวเราะถูกใจเพราะว่าเหมือนกันกับผมเลย <laughs> เกรียมละ อริยสัจจะยังไม่จบเลยเกรียมพับผ้าใส่กระเป๋าลาแล้วหนอบ้านเก่า <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะอะไร เพราะมาอยู่ที่นี่มันแห้งแล้ง มันแห้งแล้ง ตัณหามันอยากกลับบ้าน มานั่งฟังฟัง วันนี้วันที่3แล้วพรุ่งนี้ก็วันที่4มาเลยก็กลับบ้านแล้วเนาะเรา แน่ จบหรือไม่จบไม่รู้แล้วแต่นับไปก่อน <laughs> พรุ่งนี้ มะรืนนี้กลับแล้ว นั่นนะฮะ ตัณหามันชวนกลับบ้าน อยู่ที่นี่มันแห้งแล้ง จริงหรือไม่จริงไม่รู้นะ เอามาเรียน จบหรือไม่จบไม่เป็นไร ความสำคัญอยู่ตรงที่รู้และเข้าใจถึงไม่จบ ก็รู้และเข้าใจ จบ ก็รู้และเข้าใจ จากนั้นเรามาเรียนกันก่อนอริยสัจจะมีสี่คือหนึ่งทุกขะ อริยสัจจะ วิธีการเรียนธรรมะ กับผมนะ ต้องใช้คำว่ากับผมผมจะไม่มี วิธีการเรียนแบบของคนอื่นเขาหรอก ค่ะ แล้วท่านไม่ต้องไปเรียนบาลีเหมือนพระคุณเจ้าเกลียมไปเรียนบาลีอีกสององค์ <laughs> เรียนธัมมะกับผมไม่ต้องรอจบปริญญา มีวิธีเรียน คืออย่างเช่นทุกขะอริยสัจจะเนี่ย เอามาแบ่ง ทุกขะคืออะไร อริยะคืออะไร สัจจะคืออะไร หาความหมายหาคำแปลก่อน นะทุกขะ คืออะไร สัจจะ อริยะคืออะไรสัจจะคืออะไร เอามาแบ่ง อ้าวทุกขะ นะบวกด้วยอริยะ บวกด้วยสัจจะ ใช่ไหมเอาทุกขะอริยสัจจะ เอาขวานมาจามก็ แบ่งได้เป็นสามคำทุกขะอริยสัจจะนะ แล้วเราก็หาคำแปลจากทุกขะคือขันธ์ ทุกขะนะคือขันธ์แปลว่ากองแห่งทุกข์ ทุกขะนะแปลว่าขันธ์ คำว่าขันธ์นี่แปลว่ากองแห่งทุกข์ นั่นก็วงเล็บไว้ว่าหมายถึงกองแห่งทุกข์ไม่ใช่ขันตักน้ำนะ คำว่าขันเนี่ยนะ ขันธะ แปลว่ากองแห่งทุกข์ กองแห่งทุกข์มีห้าจึงเรียกว่าขันธ์ห้า นั่นคำว่าขันธ์ตรงนี้เป็นคำย่อจากคำว่าขันธ์ห้า นั้นทุกขะนะ ต่อไป อริยะ แปลว่าประเสริฐ อริยะนะแปลว่าประเสริฐ ต่อไปสัจจะ แปลว่าความจริงหรือมีจริงก็ได้ ฉะนั้น ขันธ์เนี่ย เป็นของประเสริฐและก็มีจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าทองคำเนี่ยประเสริฐ <laughs> และก็มีจริงใช่ไหม เปล่า ของดีมีค่าที่สุดในโลกทุกวันนี้เขาเอาอะไรเป็นเครื่องวัดฮะ เอาทองคำ เอาทองคำนะวัดกันด้วยทองคำนะ ทองคำเป็นของประเสริฐ นะ และก็มีจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะว่า ของประเสริฐที่มีจริงตรงนี้ ต้องหมายถึงนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ แต่ทองคำมันนำไปสู่ความพ้นทุกข์ไม่ได้ แต่ทองคำมันก็นำไปสู่ความพ้นจากยากจนได้นะ ใช่ไหม ใครมีทองคำก็ไม่จนนะ พูดจริงหรือไม่จริงเนี่ย ใครมีทองคำก็ไม่ยากจน ใครมีทุกข์ก็ พ้นทุกข์ได้ นั่นมีทองคำพ้นทุกข์ไม่ได้นะ แต่พ้นจากยากจนได้แต่พ้นทุกข์ไม่ได้ มีทองคำมาก อาจถูกฆ่าตายก็ได้ มีเงินมากก็อาจถูกฆ่าตายก็ได้ มีทรัพย์มากอาจถูกฆ่าตายก็ได้ ถึงไม่ถูกฆ่าตายก็เดินหนีทรัพย์และบ่นว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องก็ได้ <laughs> ใช่ไหม ลองค่อยๆช่วยกันพิจารณาให้ดีนะ ที่ในคำว่าทุกขะ คือขันธ์ห้า อริยะ แปลว่าประเสริฐ ทองคำไม่ใช่อริยะ แต่ทุกข์เนี่ย เป็นอริยะ และก็เป็นความจริงด้วย ทองคำก็เป็นความจริงแต่ไม่ประเสริฐ ส่วนทุกขะนั้นเป็นความจริงด้วยประเสริฐด้วยลองเอามาเทียบกันดู คำสอนของพระพุทธเจ้านะกับความเป็นจริงของโลก โลก เห็นอะไรเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เห็นทรัพย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐโลกนะฮะ โลกเห็นทรัพย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ธัมมะเสนอว่าอริยทรัพย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ฉะนั้นราหุลไปขอบ่อทองกับพ่อ นะเพราะว่า พิมพาหรือยโสธราบอกพ่อราหุล ตอนที่ พระพุทธเจ้ายังเป็นกษัตริย์อยู่กับเรา แม่เห็นบ่อทอง สี่บ่อสี่ขุม แต่หลังจากที่พ่อของเจ้าออกบวช สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว บ่อทองทั้งสี่ขุมนั้นหายไป เจ้าเป็นรัชทายาท มีสิทธิ์ที่จะได้บ่อทองนั้น เจ้าจงไปขอบ่อทองนั้นแก่พระศาสดา พูดเสร็จลูกคือราหุลก็รับปาก แต่งองค์ทรงกายให้กับราหุลอย่างงดงาม ราหุลไปพบพระพุทธเจ้า กราบทูลขอทรัพย์ ของพระองค์ที่เคยมีอยู่ พระพุทธเจ้าถามราหุล ระหว่างทรัพย์กับอริยทรัพย์เจ้าจะเอาอะไร ลาหุนบอกว่าเอาอริยทรัพย์พระเจ้าค่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ แม่บอกให้ไปขอทรัพย์ พอไปพบพระพุทธเจ้าแล้ว อริยทรัพย์ดีกว่าพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าจึงบอกสารีบุตร จง ปัพชาให้กับบวชเณรให้กับลาหุนเดี๋ยวนี้ ตกลง ลาหุนได้อริยทรัพย์ ผู้ที่ได้อริยทรัพย์ทำไงคะ ต้องปลงผมโกนผมเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มเป็นบรรพชิต ลาหุนออกบวช ทำให้พระเจ้าสุโธทนะเศร้า เพราะเป้าหมายก็คือต้องการให้ราหุลเป็นกษัตริย์ แทนสิทธัตถะ ปรากฏว่าราหุลมาบวชตามสิทธัตถะซะแล้วหมดหวังที่จะได้ราหุลเป็นกษัตริย์ ไม่รู้จะกล่าวทัดทานอย่างไรจึงต้องขอพรจากพุทธเจ้า ว่าต่อไป พระองค์จะอุปสมบทให้กับใคร ขอให้ผู้นั้นได้รับอนุญาตจากผู้ที่เป็นบิดามารดาก่อน พระพุทธเจ้าก็อนุญาต นับตั้งแต่นั้นมาใครจะบวชต้องขออนุญาตจากผู้เป็นบิดามารดาก่อน ต้องขออนุญาตจากผู้เป็นบิดามารดาก่อน เท่านั้นเอง สุภาพสตรีลุกขึ้นมาทันที ต้องขออนุญาตภรรยาด้วย <laughs> อันนั้นผู้ชายก็ข้องใจอาจารย์ <laughs> ในธรรมวินัยให้ขออนุญาตบิดามารดาภรรยาต้องขอด้วยไหม ไม่ต้องขออนุญาตภรรยา แต่สตรี ถ้าจะบวชต้องขออนุญาตสามีก่อน เพราะสามีเป็นเจ้าของ สามีเป็นเจ้าของภรรยา นั้นภรรยาจะบวช จะต้องขออนุญาตผู้เป็นสามีก่อน จันพระนางเขมา มเหสีของพระเจ้าพิมพิสารองค์เล็ก ที่มีความสวยสดงดงามทนงตนในความสวยสดงดงาม ไปฟังธัมมะของพระพุทธเจ้าแล้ว สำเร็จเป็นพระอรหันต์ สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ จะบวชเป็นภิกขุณี จึงต้องกลับพระนคร ขออนุญาต พระเจ้าพิมพิสารก่อน พระเจ้าพิมพิสารเป็นโสดาบัน รู้ว่าภริยามาขอบวชก็แสดงว่า สำเร็จเป็นอรหันต์แล้ว พระเจ้าพิมพิสารจึงจัด อนุญาต และก็ส่ง นั่งวอทองไปนะ ไปส่งมเหสี ถึงเวฬุวัน ให้บวชเป็นภิกขุณี เอาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ สิทธินะ ผู้ชายจะบวช ขออนุญาตจากพ่อแม่ ผู้หญิงจะบวชขออนุญาตจากพ่อแม่และสามี ผู้ชายจะบวชขออนุญาตบิดามารดาไม่ต้องขออนุญาตภริยา เพราะภริยาไม่ถือว่าเป็นเจ้าของสามี ภริยาแปลว่าผู้บำรุงบำเรอสามีให้ได้รับความสุข สามีแปลว่าผู้เป็นเจ้าของ นี่หลักธรรมะมีอยู่อย่างนี้นะ สามีได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของ เอา อันนี้เป็นเรื่องของสัพพัญญุตญาณ นะ เล่าให้ฟังไม่ได้เล่าให้เชื่อ แต่เป็นองค์ประกอบ นะเผื่อท่านชายคิดอยากจะบวชก็ ขออนุญาตผู้เป็นบิดามารดาซะ แม้จะไม่ขออนุญาตผู้เป็นภรรยาก็ไม่ได้ผิดธรรมวินัย แต่ถ้ารักใคร่กันดีปรึกษาหารือกันเป็นที่ตกลงปรงใจภริยาก็ได้บุญมากมายมหาศาลที่ให้สามีได้บวช ตรงนี้เป็นข้อ นะพิเศษ เอาเลยทุกขอริยสัจจะไปแล้ว กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ กำลังพูดถึงเรื่องความประเสริฐ นะทรัพย์คืออะไร ทรัพย์คือสิ่งที่ทำให้เกิดความปลาบปลื้มใจ นั่นคนมีทรัพย์จึงปลื้มใจ แต่ทรัพย์ก็ไม่ประเสริฐเท่ากับอริยทรัพย์ นั่นอริยทรัพย์ก็หมายถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพาน
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตรับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสุเทพเทพนิมิตมาณโอกาสนี้ และคืนนี้เวลาหมดนะต้องติดตามและฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสุเทพเทพนิมิตและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย